สวัสดีครับโน้ต
สวัสดีครับพี่ปอง สวัสดีเอฟซี
โน้ต
ทุกท่านด้วยครับ
เรื่องของคนเก็บวิญญาณเรื่องนี้เห็นบอกเป็นประสบการณ์ร่วมพาพี่ป๋องย้อนไปที่วัดหนึ่งแถวย่านฝั่งธน
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ร่วมๆสามสิบปีโน้ต
ครับ ฮัลโหล
อือหือ
ฮัลโหลครับ อ๋อ นึกว่าสายหลุดไปแล้ว
อยู่ครับ
<laughs> ครับ ก็เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นในช่วง ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับพี่ป๋อง มันจะเป็นช่วงที่ผมเนี่ยเพิ่งจะเข้าไปทำงานกู้ภัยปอเต็กตึงใหม่ๆเลยนะฮะช่วงนั้น
อืม
ผมก็ยังไม่รู้ไม่ได้รู้ระเบียบอะไรมากมาย ก็ทำตามคำสั่งของหัวหน้าไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดอะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่ผมเนี่ยจะเข้าฝึกอบรมด้วยซ้ำ
ครับ
ตอนที่ผมเข้าไปทำผมยังไม่มีบัตรอะไรนะ ยังเป็นแค่อาสาธรรมดาธรรมดาเฉยเข้าไปฝึกงานเหมือนเข้าไปฝึกงานอะพี่ป๋อง
อืม
อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นจะบอกว่าเป็นงานแรกก็ได้ ที่เขาให้ทำขณะที่ผมอยู่ที่หน่วยเนี่ย ต้องบอกว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเข้าไปทำนะครับ
ครับ
น่าจะประมาณเดือนกว่าๆถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ที่วัดเนี่ยคือเขามีงานเป็นงานศพของต้องบอกว่าของข้าราชการคนหนึ่งซึ่งอ่าเป็นคนสำคัญของย่านนั้นก็แล้วกัน
ครับ
ก็จะมีงานศพค่อนข้างใหญ่โตนะครับ ก็จะมีอ่าคนในวงในวงข้าราชการก็ไปกันเยอะนะฮะ ส่วนผมก็ของทีมของผมเนี่ยก็จะเป็นวันนั้นจะเป็นเวรจะเป็นเวรปอเต็กตึงนะครับก็ทางหัวหน้าหน่วยเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากอ่าทางทางเจ้าของงานอ่ะเขาอยากให้พวกเราอ่ะไปช่วยดูแลความปลอดภัย
อืม ครับ
อำนวยความสะดวกของสถานที่นะฮะที่วัดวัดนั้นนะครับ เขาก็ถามว่าใครสะดวกที่นอนค้างไหมอ่ามีใครสะดวกบ้างเขาต้องการสักชุดหนึ่งประมาณสี่ห้าคนอ่าก็จัดผมก็เลยบอกอ่ะพรุ่งนี้ติดวันพรุ่งนี้วันเสาร์ผมหยุดไม่ได้ทำงานผมไปได้
อืม
ผมก็อาสาไปคนแรกใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเพื่อนผมอีกสองคนอ่าประมาณสามสี่คน ก็จะต้องบอกว่าหลังจากประมาณหลังจากสวดสวดสวดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ตามสาระก็จะมีญาติอ่าญาติญาติหรือว่าเพื่อนๆที่ที่มางานศพของเขานะฮะก็ก็จะกลับกันหมดใช่ไหมครับก็จะมีแค่ญาติญาติของผู้ตายในบางคน ซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่ไปไปไปงานศพเนี่ยฮะผมไม่ได้ขึ้นไปศาลาเลย ไม่เคยเห็นรูปหน้าศพด้วย
ครับ
ผมจะยืนเอ่อต้องใช้คำว่าอำนวยความสะดวกด้านล่าง คือเป็นการโบกรถ
อืม
แล้วพอช่วงอ่าพอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงถึงคิวที่พวกเราจะต้องนั่งเฝ้ากันอะช่วงกลางคืนก็จะมีแค่ญาติๆเขาที่อยู่ในศาลาแค่สองสามคน
อืม
พวกผมก็จะนั่งเหมือนกับจะตั้งวงนั่งคุยกันอยู่ตรงหน้าศาลาเยื้องศาลาไปหน่อยเนี่ยต้องบอกว่าวัดเนี่ยมันเป็นวัดที่เข้าออกได้ทางเดียวพี่ป๋อง
อืม
แล้วด้านข้างของวัดอะมันเป็นคลอง
ครับ
ผมอะจะไปตั้งโต๊ะนั่งกันอะอยู่ระหว่างศาลากับคลอง ซึ่งมันเป็นศาลาสี่จะอยู่จะอยู่เยื้องกับคลองนิดเดียวเอง ตรงนั้นมันเป็นจุดที่ต้องต้องบอกว่ามันเป็นจุดรับลมครับพี่ป๋อง
อืม
ก็จะนั่งจะค่อนข้างเย็นใช่ไหมฮะก็ไปนั่งคุยกันต้องบอกว่าสมัยก่อนน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นน่ะ ผมกำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องผีๆนี่แหละครับ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องรายการของพี่ป๋องนะฮะเมื่อก่อนจะเป็นในที่ในที่ช็อคใช่ไหมฮะ
อืม
ก็จะจะเป็นก็จะมีเพราะผมอะฟังตั้งแต่สมัยช็อคอยู่แล้ว
ครับ
ก็มีการพูดกันแต่ตอนนั้นผมยังไม่เป็นนักเล่าเนาะ
อืม
ก็คุยกันไปคุยกันมา ไปไปมามาพี่ป๋อง จู่ๆก็เหมือนกับพูดมาเฮ้ยใครมีเรื่องแบบมีเรื่องมาเล่าไหม เอากันคนละเรื่องดีกว่าฆ่าเวลาไป ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดประมาณห้าทุ่มกว่ากับเที่ยงคืนพี่ป๋อง ในวัดค่อนข้างเงียบ
อืม
บนศาลาก็เงียบแล้ว ผมก็ไม่ได้เดินขึ้นบนศาลาเลยเพราะว่าหน้าที่ผมอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ ขณะที่กำลังเล่าไปเพื่อนผมก็เล่าเล่าก็มีเล่าสนุกบ้างเล่าเรื่องจริงบ้างเรื่องเล่นบ้างอะไรบ้าง
อืม
ผมนั่งไปสักพักนึง ตรงด้านคลองที่ที่ผมบอกตรงที่ผมนั่งอยู่ระหว่างคลองกับศาลาพี่พี่ป๋อง จู่ๆผมเห็นเหมือนกับเป็นแสงไฟฉายครับพี่ป๋อง
อืม
เหมือนคนเดินมาไกลๆอ่ะ ผมก็สะกิดคือเพื่อนผมคนเนี้ยผมจะเรียกมันไอ้ถั่วเพราะมันเป็นคนสายตาสั้นมากๆ
ครับ
ผมจะเรียกมันไอ้ตาถั่วแต่ผมจะเรียกสั้นๆว่าไอ้ถั่วชื่อจริงๆมันชื่อบอมแต่ผมเรียกว่าไอ้ถั่วก็เลยบอกไอ้ถั่ว มึงไปดูดิใครเดินมาวะ
อืม
แล้วเขาเดินมาทำอะไร
ครับ
ใช่คนในวัดหรือเปล่าหรือว่าเอออาจจะเป็นลุงที่เขาเฝ้าวัดเฝ้าวัดหรืออะไรหรือเปล่าเพราะผมว่าไม่รู้จักคนเยอะใช่ไหมฮะ ไอ้ถั่วมันกับก็เดินไป จังหวะที่เดินไปเหมือนผมได้ยินเสียงเหมือนลุงอ่ะคนนั้นนะเขาตะโกนมา
อืม
อ้าวนางทำอะไรกันไม่กลัวผีกันหรือไงเขาพูดอย่างนี้
ครับ
ไอ้ถั่วพูดอะไรก็ไม่รู้สักอย่างแล้วเหมือนเดินเข้าไป คุยกับลุงสักแป๊บหนึ่งอ่ะ
อืม
ครับ
ผมก็พยายามมองคือมองอยู่ไกลๆไกลๆนะครับพี่ป๋อง สักพักไอ้ถั่วมันก็เดินมา ผมเห็นลุงคนนั้นน่ะหันหลังแล้วก็เดินกลับไปทางเดิมที่เขาเดินมาข้างคลอง
ลักษณะลุงเป็นยังไง?
ผมไม่เห็นหน้านะผอมๆผิว
อืม ครับ
อ่าต้องบอกว่ามันก็มันค่อนข้างมืดอ่ะแต่ผมเห็นว่าเป็นเสื้อยืดสีขาวแล้วกางเกงเป็นกางเกงแบบ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นกางเกงแบบ
อืม
เอ่อกางเกงแบบชาวเลเขาเรียกกางเกงอะไรพี่ป๋องตัวใหญ่อ่ะ
อืม กางเกงเล
เออประมาณนั้นอ่ะผมผมก็ผมก็เรียกไม่ถูก
ครับ
กางเกงแบบคนแก่ที่เขาใส่กันนะฮะ
อืม
เขาก็เดินเขาก็เดินเขาก็เดินเขาเดินไปทางเดิม ไอ้ถั่วก็เดินกลับมา บอกเฮ้ยลุงคนนี้แปลกว่ะทำไมอ่ะ
อืม
อ่ะมึงดูดิคือเหมือนกับไอ้ถั่วเนี่ยมันถือบางอย่างกลับมาด้วย
ครับ
มันเป็นตุ๊กตาเด็กหัวล้านประมาณฝ่ามือหนึ่งพี่ป๋อง
หือ
ตัว ตัวใหญ่ไหม?
ประมาณฝ่ามือครับ
ฟ เป็นตุ๊กตาเด็กหัวโล้น
ครับ ครับตุ๊กตายางแบบเป็นตุ๊กตาสมัยก่อนแบบที่มันเวลาเราจับนอนแล้วมันกระพริบตาได้อ่ะ
อืม ครับ อา อา
บางบางตัวก็จะมีจุกจุกยางใช่ไหมครับที่เป็นจุกหลมแต่ว่าตัวนี้ไม่มีจุก
ครับ
อืม
มันเป็นตุ๊กตาแบบไม่มีเสื้อผ้าด้วยนะเป็นตุ๊กตาเลอะๆแล้วมันก็นั่งลงผมก็ถามเฮ้ยมึงเอามาจากไหนลุงคนตะกี้ให้มา
อืม
มันก็เลยถามคือเพื่อนผมก็ถามไอ้ไอ้ถั่วถามผมบอกเฮ้ย มึงกล้าเล่นกันเปล่าวะตะเกียลุงบอกว่าถ้าไม่กลัวผีอะลองเล่นซ่อนแอบกับผีไหม
อืม หือ เล่น
พูดอย่างนี้เลย
เล่นซ่อนแอบกับผี
ใช่
เออ
ผมเลยบอกจะบ้าเปล่าเวลานี้เหรอ
ครับ
คือความที่ผมติดตลกอะ เอาเด็กกูเล่นผมคนแรกเลย
ครับ
ผมคนบอกว่าเออกูเล่นเพราะกูอยู่กันเยอะผมไม่กลัวไง ผมก็ว่าผมไม่น่าจะมีหรอกและผมต้องบอกอย่างนี้พี่ป๋องผมเป็นคนชอบเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
อืม ครับ
ผมก็เลยบอกเอาเด็กแล้วพวกมึงเอาไหมไอ้ตุ้ยเอาไหม อีกสองสามคนก็บอกโอเคไหนๆก็จะเล่นเล่นด้วยกันหมดเลยแต่
อืม
ขออย่างเดียวคืออย่าไปไกลนะเว้ยเอาแค่ละแวกนี้นะ ผมก็เลยถามถามไอ้ถั่วแล้วเล่นยังไงวะไอ้ถั่ว
อืม
ไม่รู้นะลุงเขาบอกแค่ว่าถ้าจะเล่นน่ะ ให้คนใดคนหนึ่งอ่ะถือตุ๊กตาตัวนี้เอาไว้แล้วไปซ่อนตัว
อืม ครับ อืม
แล้วเดี๋ยวผีจะออกมาเล่นด้วย เขาว่าอย่างนี้ไอ้ตัวมันว่าอย่างนี้ผมก็หัวเราะกันจริงโดนลุงหลอกแล้วมั้งเนี่ย
อืม
ก็เลยเอางี้ มันมีอยู่สี่ห้าคนใช่ไหม
ครับ
มาโอน้อยออกกันใครจะได้เป็นคนอุ้มตุ๊กตาตัวนี้
อืม
ก็เลยโอน้อยออกกัน คนที่ได้ก็คือไอ้ถั่ว
ครับ
เจ้าตัวที่มันถือไปเองนั่นแหละ
เออ
อ่ะแล้วใครแล้วตกลงยังไง ถ้าถือตุ๊กตาแล้วค่อยทำไงต่อเดี๋ยวกูไปนับ
อืม
เดี๋ยวกูไปนับแล้วกันเดี๋ยวกูเป็นคนหากูจะอุ้มตุ๊กตาตัวเนี้ยหา เขาบอกอย่างนี้ ผมก็ไปวิ่งผมก็ไปแอบซึ่งผมไปแอบผมไปแอบตรง พี่ป๋องผมไม่รู้นะว่าสถานที่ที่ผมไปแอบมันเป็นจุดพักศพอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นที่พักศพแต่ว่ามันเป็นละมันเป็นลานโล่งๆไม่มีโรงไง
อ๋อ เป็นลาน
ใช่มันเป็นลานโล่งๆไงแล้วเขาไม่ได้ปิดประตู
ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เป็นศาลา ไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้
ใช่ไม่ได้เป็นศาลา
เออครับ
มันมันก็คือศาลาแหละพี่ป๋องแต่ว่ามันเป็นมันเป็นประตูแบบประตูเลื่อนอะแต่เขาเปิดทิ้งเอาไว้ไงแล้วข้างในไม่มีโรงเลยผมก็ไม่รู้มันมันคือที่พักศพ
อืม ครับ อืม อืม
ผมก็ไปแอบไปอยู่ข้างใน
ครับ
แล้วก็ส่วนไอ้จุ้ยแล้วก็เพื่อนอีกสองสามคนเนี่ยมันก็ไปแอบกันที่อื่นต่างคนต่างแอบคนละจุด แล้วผมฟังเสียงเหมือนเสียงของไอ้เสียงไอ้ไอ้ถั่วมันนับมันนับแต่มันมันตะโกนมันตะโกนมาว่าเอ้ยกูเริ่มหาแล้วนะ
ครับ
ผมก็นั่งยองๆอยู่ข้างๆข้างๆประตูผมไม่ได้เข้าไปลึกเพราะมันมืดใช่ไหมครับ วออ่ะพี่ป๋อง
อืม
วอที่ผมที่ผมใช้ที่ผมเหน็บอยู่ที่เอวอะ
ครับ
วอสมัยก่อนมันจะตัวใหญ่ใช่ไหมครับเป็นสเป็นสี่เหลี่ยมอะ
อืม
ผมพยายามต้องผมไม่รู้ว่าตอนที่ผมนั่งยองๆแล้ว กางเกงมันร่นหรือเปล่าเหมือนวอมันจะหลุดตลอดเวลาเลย
อือๆ
ผมก็พยายามเอามือขยับวอ วอจะหลุดผมก็เอามือดึงกลับเข้าไป นั่งสักพักหนึ่งผมผมได้ยินว่าไอ้ถั่วไอ้ถั่วมันเดินมา
อืม
มันเดินมาแล้วมันพูดประมาณว่าอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะพี่ป๋องผมได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ
อืม
ตอนมันเดินมาผมได้ยินเสียงมันเหมือนเหมือนมันเดินมาพร้อมเด็กอะ
อืม
แต่ผมพยายามเอามืออุดปากไว้
ครับ
ผมก็พยายามขยับถอยไปวอจะหลุดอีกแล้วพี่ป๋องผมก็เอามือเนี่ยขยับวอ
อืม เออ ๆ ๆ
ดึงกลับเข้าไป ขณะที่ไอ้ถั่วมันเดินออกไปอ่ะมันเดินผ่านไปปุ๊บเนี่ย ผมจะเห็นมันด้านหลังใช่ไหมครับเพราะผมแอบอยู่ด้านข้าง
ครับ
พอมันเดินผ่านประตูไปอ่ะพี่ป๋อง ผมกำลังลุกขึ้นมา บนวอมันขยับพอผมเอามือไปคว้าที่วอพี่ป๋องโหผมขนลุกเลย เหมือนมันเป็นมือเด็กเล็กๆจับขยับวอผมอยู่อะ
อืม
ผมคว้าโดนมือเด็กอะ
ครับ
เหมือนเด็กอารมณ์เหมือนเด็กจับจับวอผมเล่นนี่ออกใช่ไหมฮะแล้วผมไปคว้าใช่เป็นมือเด็กผมไปคว้าโดนมือผมตกใจผมหันกลับมาอีกทีคือวอมันหล่นแล้ว
เป็นมือเด็ก อืม ครับ
ผมก็รีบคว้าวอแล้วรีบวิ่งออกมา วิ่งออกมาคือไอ้ถั่วเนี่ยมันไปหาคนอื่นอยู่ ผมก็วิ่งกลับมาจุดที่นั่ง ผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยกูเล่นไม่ไหวแล้วว่ากูโดนแล้ว
อืม
นึกออกใช่ไหมป๋อง
ครับ
ผมคิดว่าผมไม่คิดว่ามันจะมีจริงๆไอ้ที่ไอ้ถั่วมันบอกว่า
อืม
ลุงเขาบอกว่าเล่นซ่อนแอบกับผีเดี๋ยวผีหยอกมาเล่นด้วย
เออ ๆ ๆ เออ
ไอ้ถั่วมันหาเจอหมดทุกคนเลยพี่ป๋อง พอหาเจอหมดทุกคนปุ๊บ ทุกคนก็กลับมารวมกันผมก็เลยเล่า
อืม
ให้ฟังว่ามีใครเจออะไรบ้างวะ ไม่มีใครเจอนอกจากผมคนเดียว
อืม
ผมก็ถามไอ้ถั่ว แล้วมึงรู้สึกไงกูรู้สึกหนักๆมือว่ะ
เออ ๆ
เฮ้ยกูว่าตุ๊กตาตัวนี้กูไม่ชอบอ่ะมึงเอาไปทิ้งที่อื่นเถอะ วางไหนก็ได้ไปลุงมันไม่กลับมาหรอก ไอ้ถั่วมันก็เดินเอาเอาตุ๊กตาไปทิ้ง
อืม
ตรงข้างคลองเนี่ยมันจะมันจะมีสวนเล็กๆใช่ไหมครับ
อา
มันจะมีพวกต้นไม้อ่ะ
ครับ
มันก็เดินหายไปพักหนึ่ง
<clears throat>
ผมก็ยืนคุยก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าผมโดนแบบเนี้ยเหมือนเป็นมือเด็กจับวอเลยว่ะเพื่อน คุยกันอยู่พักหนึ่งทำไมไอ้ถั่วยังไม่กลับมาวะ
อืม
ที่ป๋อง ชั่วโมงกว่า
ครับ
ผมนั่งรออยู่นะไอ้ถั่วหายไปไหนไม่รู้ ผมเข้าใจว่ามันอาจจะเดินข้ามสะพานไปเซเว่นหรือเปล่าไปหาซื้ออะไรกินหรือเปล่า
อืม
ทีนี้ผมอะสามสี่คนออกหามันอะ พี่ป๋องไม่เจอ
ครับ
ผมเดินตามทางไปตรงตรงที่มันเอาตุ๊กตาไปทิ้งอะ ไม่เจอตัวมัน
อืม
ยันเช้าหายันเช้าพี่ป๋อง ผมคิดว่ามันแกล้งมันกลับไปบ้านหรือเปล่าวะเพราะบ้านเพราะบ้านมันอยู่ใกล้ๆวัดใกล้ๆวัดที่นั่นใช่ไหมครับ
อืม
ตอนเช้าก็เลยไปหาที่บ้านแม่มันก็บอกว่ายังไม่กลับเข้าบ้าน
อืม
ผมบอกเอาแล้วเด็กเกิดเรื่องแล้วเด็แล้วมันหายหัวไปไหนวะ คือวันนั้นน่ะคือถามทุกที่เลยที่รู้ที่มันไปทุกที่ที่รู้จัก จนกลับไปวัดช่วงบ่ายอ่ะเพราะช่วงบ่ายก็จะมีญาติโยมเข้ามาใช่ไหมครับที่ศาลา
อืม
ขณะที่ผมที่ผมกำลังไปก็ไปคุยกับคนข้างในนั่นนะครับพี่ป๋อง คุยกับคนข้างในว่าเอ้ยเนี่ยหาเพื่อนหายไปนั้นก็เล่าให้เขาฟังแต่ไม่ได้บอกเหตุการณ์ที่ที่เราเล่นกันพี่ป๋อง
อืม
คือบอกว่าเพื่อนหายไปยังไม่เข้าบ้านเลยอะไรประมาณนี้ แต่ตอนที่ผมเดินน่ะ ไปที่อ่าถ้าจำไม่ผิดแถวแถวหอระฆังมันมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นสัปเหร่อพี่ป๋อง
อืม
เขาเดินมาถามผมบอกว่า เมื่อคืนน่ะข้ายืนดูผู้เองอ่ะทำอะไรกัน
เออ
แล้วเพื่อนเองอ่ะเดินไปคุยกับใคร
ครับ
ผมก็ถามว่าคนไหนเพื่อนเองคนที่ใส่แว่นน่ะ อ๋อไอ้ถั่วเนี่ยมันหายไป
อืม
ไม่รู้มันหายไปไหน แล้วลุงเป็นใคร กูเป็นสัปเหร่อที่นี่
ครับ
ผมก็เลยบอกเล่าให้เขาฟังไปว่า ตอนที่ผมนั่งคุยกันอยู่อ่ะกำลังเล่าเรื่องผีกันน่ะผมเห็นลุงคนนึงอ่ะ เขาเดินสองเขาเขาเดินอ่าเขาเดินถือไฟฉายมาแต่สัปเหร่อบอกว่าเขาไม่เห็นใครเลยเขาเห็นเพื่อนผมเนี่ยไปยืนคุยอยู่คนเดียว
อืม ครับ
ผมก็บอกลักษณะลุง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วผมก็พูดกับอ่าพูดกับสัปเหร่อสัปเหร่อบอกว่าลุงลักษณะแบบไหนใส่ใส่เสื้อผ้ายังไงเห็นหน้าเขาชัดไหม
เออ อืม ครับ
ผมบอกว่าเห็นหน้าไม่ชัดแต่เห็นรูปร่างชัดมาก
อืม
เขาบอกไอ้ลุงที่เองเห็นน่ะเขาตายไปแล้วนะ
อืม
เขาตายไปนานมากแล้วแล้วคนเนี้ยเป็นคนเล่นของสมัยก่อนน่ะเขาเปิดเหมือนเป็นบ้านแล้วเป็นเหมือนเขาเล่นพวกศาสตร์พวกนี้พวกของดำอะไรพวกเนี้ย
ครับ อ๋อ
เหมือนหมอผีแถวนั้นเขาจะเรียกหมอผี
เออ
และไอเนี่ยมันเป็นคนชอบเขาเรียกว่ามันเป็นคนมันมันมันเป็นคนเก็บวิญญาณ
ครับ
มันชอบหาเรื่องให้ให้เด็กคนไหนที่ชอบเล่นพวกเนี้ยเอานู้นเอานี่ให้เล่น
อืม
แล้วก็จะเก็บวิญญาณคนคนนั้นไป
ครับ
เขาบอกสมัยก่อนมันมีเคยมีอ่าคนนี้ลุงนี้ที่ยังไม่ตายอ่ะ เคยเคยเหมือนกับว่าเคยให้เด็กให้เด็กหลังวัดอ่ะเล่นอันนี้เขาเล่าให้ฟังสั้นๆนะฮะ
อืม
เล่นเกี่ยวกับการให้เครื่องเส้นเหมือนเคาะจานเรียกผีมากินเครื่องเส้นอ่ะ
ครับ อา
สี่คนหนึ่งในนั้นตายคนหนึ่ง
แล้ว
เก็บวิญญาณเด็กคนนั้นไป
แล้วเมื่อตายแล้ววิญญาณเด็กคนนั้นจะถูกเก็บเหรอ?
ถูกเก็บไปผมก็ผม
ถูกเก็บไปไว้
ใช่ผมไม่รู้ว่าเก็บไปไว้ไหน
อา ครับ
แต่แต่แต่ลุงสัปเหร่อเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนเก็บวิญญาณอย่าไปยุ่งกับเขา
อืม
แล้วผมแล้วเพื่อนผมหายไปไหนอ่ะเพื่อนเองตายหรืออยู่
ครับ
ปัญหาคือมันตรงนี้ เขาก็เลยถามว่าเออหายไปช่วงเวลาไหนเวลาไหนเหมือนเขาก็แต่คนนี้ผมว่าเขาน่าจะมีวิชา
อืม ครับ
เขาเขียนกระดานเขาเขียนอะไรปุ๊บเนี่ยเพื่อนน่าจะยังไม่ไปไม่ไปไหนหรอกอยู่แถวที่ไหนแต่เรามองไม่เห็น
อืม
ก็เลยไปก็เลยไปเรียกนี่ไปมาเนี่ยคืองานศพนี่แทบไม่สนใจแล้ว
ครับ
คือต้องการหาเพื่อนแล้วก็เลยไปตามแม่ของของถั่วมา
อืม
แต่แม่ถั่วแม่ถั่วเขาเป็นคนเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับ
เขาก็เลยบอกเออช่วยกันหาหาลูกเขาหน่อยถ้าเกิดว่าหาไม่เจอยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องไปแจ้งความ
อืม
พี่ป๋องเนอะใช่ไหมครับ
ครับ
จนถึงเวลาอ่าสองทุ่มกว่า พี่ป๋อง
อืม
สัปเหร่อคนนี้เขาบอกว่า ให้ไปเอาเครื่องเส้นมา
อืม
เขาจะทำพิธีเขาจะอ่าเขาจะทำพิธีเปิดอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะ
ครับ
เขาบอกว่าไอ้ถั่วไม่เป็นไรหรอกแต่โดนผีบังบด
อืม
มันโดนผีบังบดอยู่
ครับ
เราหามันไม่เจอ ก็เหมือนผมเข้าใจแล้วว่าที่ตะลุงบอกที่ถั่วว่าตะลุงบอกว่าผีจองมาเล่นด้วย
อืม
อาจจะเป็นเพราะแบบนี้เขาอาจจะเล่นอยู่แต่เราเลิกเล่นกันแล้วไง
ใช่
เพราะว่าคนที่ถือตุ๊กตาคือถั่ว
ใช่
พี่ป๋อง ขณะที่กำลังทำพิธีกันอยู่อะผมมันไม่ได้อยู่กับเขานะผมมาอยู่ผมจะอยู่ด้านข้างศาลา
ครับ
จู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งอะ เดินมาข้างหลังผมกับเพื่อนผมอะแล้วก็มาสะกิดบอกว่าเฮ้ยระวังตัวนะพวกเองอะ
อืม
มันเอาพวกเองไปแน่ ระวังระวังหน่อยจู่ๆผู้ชายนั้นก็เดินกลับขึ้นศาลาไปที่ศาลาที่ว่าที่วางโลงอ่ะพี่ป๋อง
ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้เหรอ?
ที่วางโลงศพ เป็นใครก็ไม่รู้โดนมาสะกิด
อยู่ดี ๆก็อยู่ดี ๆ ก็มาสะกิดมาบอก
ใช่
อืม
แต่ผมจำหน้าเขาได้แม่นเลยเขาเป็นผู้ชายกลางคนแล้วผมจำเสื้อผงเสื้อผ้าเขาใส่ได้หมดเลย
ครับ
นะเพราะว่าเขาอยู่เขาอยู่ระยะประชิดอยู่ข้างหลังเลยนะ
ครับ
พอทำพิธีเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยคือสัปเหร่อจะอยู่ห่างกับผมใช่ไหมครับพอทำเสร็จปุ๊บบอกเฮ้ย เดี๋ยว เองไปที่หลังวัดอะ ไปหาไปไปกุฏิหลวงหลวงหลวงขอโทษนะครับเอ่ยชื่อได้ได้ได้ไม่ได้เป็นไรมั้ง
อืม ครับ
อือ ๆ ๆ
ไปไปกุฏิหลวงตาเสริมหน่อย
ครับ
แมวของเขาแมวดำมาไปอุ้มมาที ผมก็วิ่งไปหาตาเสริมตาเสริมอ่าหลวงหลวงตาเสริมเขาก็ยกแมวอ่าก็อุ้มแมวดำมาให้เป็นแมวเป็นแมวตัวที่ยังไม่โตเต็มที่นะฮะ
อืม
ผมก็อุ้มแมวดำมาให้ผมก็ตอนนั้นผมจินตนาการไปทั่วแล้วเฮ้ยจะทำแบบในหนังเปล่าวะจะฆ่าแมวดำจะเชือดแมวดำเปล่าวะ
เออ
ผมคิดแบบนั้นแต่ไม่ใช่พี่ป๋อง เขาบอกว่าให้ผมอะอุ้มแมวดำไว้ก่อน
อืม
อุ้มไว้แล้วเหมือนกับเขาอะเอาใส่สินผูกที่คอแมวดำใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เขาว่าคาถาอะไรสักอย่างแล้วเขาถอดเขาบอกให้ผมปล่อยแมว ก็ปล่อยแมวบอกให้วิ่งตามแมวไป
อืม
พี่ป๋องแมวมันวิ่งไปตรงจุดที่ที่ถั่วหายไปอ่ะ
อืม
แล้วพอไปถึงผมเจอไอ้ถั่วจริงๆ
เดี๋ยวนะ ตอนเจอคือถั่วเป็นไง?
ไอ้ถั่วหลับนั่งหลับอยู่ตรงข้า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 งต้นไม้
หลับ
มันตรงมาตรงตรงต้นไอ้ที่ผมบอกว่า
ครับ
มันเอาเจ้าตุ๊กตาไปทิ้งอ่ะ
อา
มันเดินหายเข้าไปตรงนั้นน่ะมันเป็นต้นมันมีต้นไม้ธรรมดาผมดูต้นไม้ไม่ออกแล้วก็มีต้นพุกต้นกล้วยต้นตานีตรงนั้นน่ะ
เออ
คือมันไปหลับคุดคู้ตรงนั้นน่ะแล้วในมือมันน่ะถือตุ๊กตาอยู่ด้วยพี่ป๋อง
แล้ว อ๋อ ไอ้ถั่วหลับ แต่ยังอุ้มตุ๊กตาอยู่
ใช่ผมก็เลยไปปลุกไอ้ถั่วไอ้ถั่วลุกลุก
ครับ
อืม
ไอ้ถั่วมันก็ตื่นบอกเอ้าเฮ้ยหา หากูเจอแล้วเหรอบอกมึงไม่เล่นซ่อนแอบเอ้านี่ไม่เล่นเหรอ คือผมไม่รู้มันมันพูดมันพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องคือสับสนไปหมด
อืม
ผมบอกว่าเลิกเล่นแต่เมื่อวานแล้ว
อืม
เอ้าเหรอกูเพิ่งเดินมาตะกี้เอง
อืม
คือมันคือผมงงเลยมันบอกว่า คือตัวมันอะเอาตุ๊กตามาวางไว้ตรงเนี้ยแค่แป๊บเดียวเอง
ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่ผมบอกว่ามึงหายไปวันนึงเต็มๆแล้ว
เหมือนเวลาของโลกของเรากับเขาไม่เท่ากัน
อาจจะใช่
อืม
แล้วตอนนั้นผมต้องบอกว่า ตัวผมเอาตุ๊กตาตัวเนี้ยไปให้สัปเหร่อ
ครับ
พี่ป๋อง
อืม
สัปเหร่อเขาเอาเหมือนเขาเป็นเป็นมีดหมอเล็กๆประมาณประมาณนิ้วชี้อ่ะ
ครับ
อืม
เขาจิ้มไปที่ตุ๊กตาแล้วก็ผ่าท้องตุ๊กตาเด็กตัวนี้ออกมาข้างในเป็นถุงสีขาวพี่ป๋อง
จ้ะ อืม
เขาแกะออกมาบอกอ่ะมึงดูดิเนี่ยอะไร
ครับ
พี่ป๋องมันเป็นเถ้ากระดูก
อ๋อ เป็นเถ้ากระดูกเหรอ?
ใช่ผมขนลุกเลยเป็นเถ้ากระดูกคนตาย
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่
ใช่ผมไม่รู้ว่าเป็นเด็กผู้ใหญ่
อืมครับ ๆ
บอกเดี๋ยว เดี๋ยวกูจัดการเดี๋ยวกูไปจัดการเอง
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะ เองไปเองไปที่เองไปที่กุฏิหลวงตาเสริม
ครับ
นะแล้วก็ไปไปทำสังฆทานให้เขาจะได้ไม่ต้องมาตามมาเอามึง
อืม
ครับ
จากนั้นเขาก็เหมือนกับเขาเขาไม่พูดอะไรมากนะสัปเหร่อคนเนี้ยเขาก็เอาของเก็บรวบรวบรวมรวบรวมแล้วเขาก็หายเข้ามาในวัดเลย
อืม อืม
ผมก็เลยคือตอนนั้นอ่ะก็คุยกับแม่ก็บอกให้ถั่วกลับเข้าบ้านก่อนเพราะสัปเหร่อเขาบอกว่าให้ถั่วให้กลับไปนอนบ้านห้ามอยู่ที่วัด
เออ
ให้กลับไปที่บ้านเดี๋ยวเช้าให้แม่ให้แม่พามาให้แม่พามาผูกให้พระมาผูกข้อไม้ข้อมือด้วยแล้วก็มาทำ
อืมๆ
ครับ
สังฆทานไอ้ถั่วก็กลับเข้าไปก็จะเหลือผมอยู่สามคน
อืม
ผมก็จะฟ้องต้องเฝ้าศาลาต่อวันที่สองใช่ไหมครับ ผมก็เดินขึ้นไปบนศาลาเพื่อเพื่อจะไปจะเอาไปเอาเก้าอี้อะ
อืม
ลงมาเพราะวันนี้จะไม่เล่นอะไรแล้วเดี๋ยวจะนอนหน้าศาลากัน
อืมๆ
ผมกับเพื่อนผมอีกสองคนเดินขึ้นไปปุ๊บเนี่ยก็หาพยายามหาเก้าอี้กันแล้วเดินผ่านหน้าโรงมันเป็นรูปหน้าศพพี่ป๋อง
อืม
รูปหน้าศพคือผู้ชายที่ลงมาเตือนเราครับพี่
หือ ที่ลงมาเตือนเราอะนะ
ใช่
คือเจ้าของรูปหน้าศพคนเดียวกัน
คนเดียวกันเลย ใช่ครับ คนเดียวกัน
อืม
แต่ซึ่งตอนแรกผมไม่มั่นใจผมก็เลยถามมึงใช่ไหม
ครับ
มึงว่าใช่ไหม
อืม
ใช่สุดท้ายคือวันนั้นไม่มีใครอยู่เลยพี่ป๋องกลับบ้านหมดทุกคนครับ
อ้อ เหรอ
เช้าให้เข้ามาวัดเพราะอยู่ไม่ได้
เออ
ถ้าคืนอยู่เดี๋ยวเขาออกมาเตือนอีกแน่
โอ้โฮ ครับ
คือคือตอนนั้นคิดแบบนี้เลย
เออ
ก็เลยกลับกันแต่วันแต่ผมไม่ได้กลับบ้านผมไปนอนที่หน่วย
เออ
เพราะว่าวันรุ่งขึ้นไปเป็นวันอาทิตย์ไงฮะ
ครับ
จากศุกร์แล้วก็มาเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์วันอาทิตย์ปุ๊บก็ตอนเช้าก็พาเพื่อนๆไปหากันเพราะมันอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ก็รวมตัวกันไปวัดสังฆทานกันไปคนละสองถังเลย
เออ
ทำให้ตัวเองถังหนึ่งแล้วก็ทำให้เขาหนึ่ง
เออ ครับ
หลังจากทำสังฆทานแต่ผมแปลกมากเลยเวลาทุกครั้งเวลาที่ที่กรวดน้ำอะพี่ป๋องต้องมีอะไรแปลกๆทุกครั้ง
เออๆ เออ
อันนี้คือสุดท้ายแล้วพี่ป๋องพอทำสังฆทานเสร็จกรวดน้ำปุ๊บเนี่ยผมมักจะเห็นไม่รู้นะผมไม่รู้คนอื่นเห็นหรือเปล่า
อืม
แต่ผมเห็นเหมือนเป็นมือดำๆออกมาลองออกมาลองน้ำทุกครั้งเลย
ครับ อืม
แต่แบบเหมือนแค่แค่แค่แบบชูออกมาแล้วแวบแล้วก็ดึงกลับเข้าไป
ครับ
ตอนผมเทน้ำลงดินนะฮะที่ข้างๆต้นไม้
อืม
ผมจะเห็นแบบแค่แวบเดียวเหมือนเป็นเงาดำๆเป็นมือเหมือนมาลองน้ำเหมือนเข้ามารับบุญแล้วก็วุบหายเข้าไป
อืม
ก็เลยถามเฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยทุกคนไม่ยอมพูดผมไม่รู้ผมว่าบางคนต้องมีเห็นบ้างแหละก็เลยไม่ก็เรื่องนี้ก็เลย
ครับ เออๆๆๆๆครับ
อ่าพอทำบุญเสร็จเลยเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็เลยไปเล่าให้หัวหน้าฟังหัวหน้าเขาหัวเราะใหญ่เลย
อืมๆ
บอกดีนะมึงที่เขาไม่เอาไปไอ้ลุงที่มึงเห็นน่ะกูรู้แล้วว่าใคร
เออๆ
เขาชื่อลุงหน่อ
ครับ
แกชื่อลุงหน่อลุงหน่อหรือลุงหนองนี่แหละ
อา
หนองหนองหมายถึงไม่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 ใช่หนองนะไม่ไม่ใช่แบบไม่ใช่หนองหนองเน่าหมายถึงหนองห้วยหนองชื่อเขา
อา อา อาจจะชื่อลุลุงลุงสนองอะ
ชื่อหนองหรือหรือหนองใช่ รู้อาจจะอย่างนั้นนะลุงหนองหรือลุงหนอนี่แหละผมจำชื่อแกไม่ค่อยได้อะคำนี้ไม่ค่อยได้เขาบอกมาก่อนเนี่ยเขาสร้างบ้านเหมือนอยู่แถวๆนั่นแหละข้างๆคลองแล้ว
อืม ครับ อืม
แกเป็นหมอเสน่ห์
ครับ
เขาบอกเป็นหมอเสน่ห์แล้วก็ทำพวกนี้แหละทำพวกเสน่ห์แล้วก็
อืม
ทำพวกรับจ้างทำบัตรตรงบัตรแตกตามบ้านคนอื่นเขาอะเวลาใครมาจ้างทำเสน่ห์ใครไม่พอใจเพราะบ้านเขาบอกหน้าบ้านเขาจะมีมันจะมีอ่ามันจะมีเขาเรียกว่าตุ่มที่ใส่พวกบาตรแตกด้วย
ครับ อืม อืมครับ
ก็จะมีคนมาจ้างนะแต่สุดท้ายเหมือนกรรมเขาสนองเขาอะเขาก็ต้องตายไปกับสิ่งนี้
อื ม ครับ
แต่ว่าดวงวิญญาณเขายังอยู่
อืม
อืมแกชอบทำของแบบนี้อะไรแบบนี้แต่
ครับ
พวกเองโชคดีมากเลยไม่เองไม่ไม่โดนเขาดึงไปด้วยเนี่ย
เออ
เพราะเด็กหลังวัดมันเคยมีแล้ว
ครับ
จู่ๆก็ตายไม่รู้สาเหตุ
เหรอ?
ใช่
เออ
เหมือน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 ลุงแกมาให้เล่นตอนตอนที่เล่นเนี่ยคือลุงแกยังไม่ตาย
ครับ
เอาเอาบางสิ่งบางอย่างมาให้เด็กพวกนั้นเล่นก็คือเหมือนกับเป็นการละเล่นแบบเอาเครื่องเส้นมาแล้วเคาะเรียกเครื่องเส้นเรียกผีมากินเครื่องเส้น
อือ ๆ ๆๆ อืม
อะไรแบบเนี้ยพี่ป๋องแต่ตายยังไงไม่รู้ผมผมไม่ผมผมไม่รู้ว่าว่าว่าตายยังไงเพราะเขาไม่เล่าอะไรมากมายเขาเล่าให้ฟังแค่นี้เรื่องราวหลังจากหลังจากที่อ่าทำบุญเสร็จก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่ป๋อง
อือๆๆ อืม อืม
จากนั้นก็ช่วยงานที่วัดจนเสร็จจากนั้นก็กลับหน่วยกัน
ครับ อืม
ประมาณนี้ครับพี่ป๋อง
ครับ แสดงว่าเรารู้ที่ ที่มาของลุงแล้วนะครับรู้ที่มาของ
ครับ
ของคนที่มาเตือนแล้วนะครับตุ๊กตาถูก
ครับ
เอ่อ สัปเหร่อกรีดท้อง แล้วก็เอาของบางอย่างที่อยู่ข้างใน เข้าใจว่าเป็นอัฐิ แต่เป็นของอัฐิใครก็ไม่รู้นะ
ครับ
แล้วก็ตุ๊กตาก็นำไปทำ ทำการพิธีการ การ การเผา หรือว่าทำอะไรยังไงครับ?
ครับ ผมไม่ทราบฮะก็คือเขาบอกเดี๋ยวเขาจัดการเอง
อ๋อ โดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะเอาไปเผาก็ได้
ทางสัปเหร่อเขาจัดการ ไม่รู้เหมือนกัน
หรือเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่เขาเอาไป
ครับ
แต่พอกรีดมาเราเห็นเลยว่า
ครับ
สิ่งที่มันอยู่ข้างในตุ๊กตาคือน่าจะเป็นอัฐิ
ครับ
ให้พี่เดานะ เนาะพี่ว่าสัปเหร่อน่ะก็คงจะเอาตุ๊กตา
ครับ
เอาเถ้ากระดูกเนี่ย คงจะไปประกอบพิธีทางศาสนา นำไปฌาปนกิจ นำไปเผาเนาะ เข้าใจว่าอย่างงั้นนะ
ครับ ก็น่าน่าจะอย่างนั้นแหละพี่เพราะว่า
อืม ครับ
ดูแล้วเขาเขาเขาผมดูเขาไม่ไม่เหมือนคนที่เล่นของอ่ะเขาเหมือนคนเขาเหมือนสายแก้มากกว่า
อืม เออ โอ้โฮ แต่นี่คือโดน โดนหลายขยักเลยนะ ทั้งลุงลุง
โอ้โห
ลุงที่เสียไปแล้ว แล้วก็เอาตุ๊กตามาให้ถั่วนะ แล้วก็โชคดีที่ถั่วไม่เป็นอะไรนะเจอเจอไอ้ถั่วนะนอนหลับอยู่ตรงที่จะเอาตุ๊กตาไปทิ้งนะ
ครับ ไม่เป็นไร
นะครับแล้วยังเจอคน
ครับ
คนที่มาเตือนอีก
ใช่
โอ้โฮ ก็ถือว่าก็โชคดีนะที่ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่มัน มันรุนแรงไปกว่านั้น จนถึงขั้นมี มีคนล้มหายตายจากนะ
ใช่แต่ตกใจนะพี่ป๋องคือทั้งวันอ่ะมันหายไปวันหนึ่งเต็มๆอ่ะ
ครับ เป็นเราก็ตกใจ โอ้ ถ้าเรามี มีเพื่อนสักคนหนึ่งหายไปนานขนาดนั้น ใครก็ตกใจ แต่นี่แหละเขาเรียก
ครับ
ถึงเรียกว่าผีลักซ่อน ผีบังบด
ครับ
ผีบังตา คุณผู้ฟัง
ครับ
นะ เป็น เป็นผีอีกแบบหนึ่ง ในอีกรูปแบบหนึ่งของผีไทยนี่แหละครับ บางทีมันจะเกิดขึ้นจากการที่เรา
ครับ
เรา เรา เราเล่นการละเล่นแบบเนี้ย ด้วยการไปเล่นซ่อนแอบซ่อนหากันอะ แล้วบางทีมันจะมีเคสแบบนี้ที่บอกว่าหากันหมดครบทุกคนแล้ว แต่จะมีใครสักคนหนึ่งหายไป
จะหาไม่เจอใช่เหมือนเขามาบังหาไม่เจอ
นะ นั่นแหละนะครับ มันมีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในรายการ The Shock เรานะ ที่เล่นอะไรกันแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็หายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับ นะแต่สุดท้ายพอ
ครับ
พอจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้า
ก็เจอ
ก็เจอ แต่ตอนที่เจออะคนที่หายไปมักจะงง
ครับ
ๆ แบบที่ ที่ ที่ ที่โน้ตเล่าเลย คืองงว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
กูว่ากูหายไปแป๊บเดียวนะ นี่กูหายไปเป็นวัน ๆ เลยเหรอ นะครับ มันเหมือนโลก
ใช่
โลกของมนุษย์กับโลกของวิญญาณน่ะ มันคงจะมี gap ช่องว่าง คงไม่เท่ากันอะโน้ต
เวลาพี่ป๋องผมว่าเวลาเขาช้ากว่า
เนาะอืม เนาะ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
ครับ
โอ้โฮ นี่คือ การ การไปเฝ้าศพที่วัดนะ นะ วัดหนึ่งแถวย่านฝั่งธน
ครับ
คุณผู้ฟัง แล้วก็จับกลุ่มเล่าเรื่องผีกันครับ
ครับ
ปรากฏว่ามีลุงคนหนึ่งเอาตุ๊กตามาให้นะครับ พร้อมกับแนะนำวิธีการเห็นผี หลังจากนั้นเกิดขึ้นเรื่องราวเยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายทุกอย่างก็คลี่คลายนะ
ครับ
นะครับ เป็นประสบการณ์ที่ย้อนไปประมาณสัก สามสิบ ปีครับ ที่วัดหนึ่งแถวย่านฝั่งธนก็แล้วกัน
ครับ
เออ
ครับ
นะครับ เป็นเรื่องแปลกๆ ซึ่งบางทีก็หาบทสรุปนะฮะ ของความเชื่อเหล่านี้ยากอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
อ้าว ได้ครับ โน้ต พี่ป๋องชมอย่างหนึ่ง
ครับ
โน้ตยิ่งเป็นนักเล่าตั้งแต่โน้ตเด็กเลยนะ
ครับ
ผมใช้คำนี้นะ ผมรู้จักน้องมานานแล้ว
ครับ
เพราะว่าฟังอย่างที่น้องบอกว่าฟังกันมาตั้งแต่สมัยยุคสมัยช็อกอะครับ ตอนนี้เขาโต
ครับ
โตขึ้นเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวนี้เวลาเขาเล่าอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องราวที่ชวนน่าฟังทุกๆครั้งเลยนะ นะครับ
ครับ
อันนี้ต้อง ต้อง ต้องชื่นชมเลยครับ นะฮะ
ขอบคุณครับพี่ป๋อง <chuckles>
ในในวัยที่โตขึ้น แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เขาหยิบยกมาเล่าเนี่ย
ครับ
เฮ้ย สนุก ชวนฟัง ชวนขนลุกโน้ต
ครับ
นะครับ
ครับ
อ่ะ ขอบคุณมากโน้ต
คร
ขอบพัระคุณครับ
บ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะ